หนูอยากจะขอบคุณคุณแม่ค่ะ หนูขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น ที่พาหนูมาอยู่ในบ้านดีๆ หนูรักแม่นะคะ แม่เป็นคนที่เก่งที่สุดของหนูเลย แม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ หนูอยากขอบคุณคุณแม่มากๆ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ได้ แม่สอนทุกอย่าง ให้หนูรู้จักดูแลตัวเอง ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว หนูจะทำให้แม่เห็นนะคะ แม่คอยดูหนูอยู่บนฟ้าได้เลย หนูจะทำให้แม่เห็น ว่าหนูจะเป็นคนเก่งเหมือนคุณแม่ คุณแม่มาหาหนูบ่อยๆนะ หนูรักแม่ที่สุดนะคะ หนูขอโทษคุณแม่นะถ้าหนูดื้อ หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะ รักแม่ที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ